ก็เมื่อฉันรักใครฉันต้องเป็นคนผิดหวังสุดท้ายเมื่อ
เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับได้ปล่อย episode ที่ ห้าสิบสี่ มาแล้วนะทุกคน ก็สำหรับภายในวิดีโอนี้นะผมก็จะมาจับสังเกตนะครับว่าภายใน อี พี ที่ ห้าสิบสี่ เนี่ยมีอะไรมาใหม่บ้างนะทุกคนหรือว่ามี Easter egg อะไรหรือเปล่านะทุกคน โอเค ก็ภายในช่องของผมนะครับก็ยังไม่ได้มาจับสังเกตซีรีส์ Skibidi Toilet เลยนะครับ งั้นผมขออนุญาตเริ่ม อี พี ที่ ห้าสิบสี่ เลยก็แล้วกันนะทุกคน โอเค มาก็เสียเวลากันมามากพอแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ เปิด episode มานะทุกคนเราก็จะเจอ Cameraman ที่กำลังเล่นเหมือนจะเป็นโทรศัพท์อยู่นะทุกคน แล้วก็ข้างกายของตัว Cameraman คนนี้มีปืนอยู่ด้วยนะทุกคน ซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าปืนอันเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรนะครับ เพราะว่าปืนเนี่ยเพิ่งมาโผล่ใน อี พี นี้นะทุกคน เราก็ยังไม่รู้ว่าปืนนี้ทำอะไรได้นะทุกคน โอเค หลังจากนั้นข้างหลังนะทุกคนจะมี normal Skibidi Toilet นะครับกำลังหนีอะไรบางอย่างอยู่นะทุกคนสักพักนะครับจะมี Cameraman นะครับมาสี่ตัวนะทุกคน แล้วก็ถือปืนด้วยนะ ปืนเนี่ยเป็นปืนเดียวกับไอ้ Cameraman ที่นั่งโถส้วมนี้อยู่นะทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นนะครับตัวคาเมล่าหรือว่าตากล้องของเรานะครับได้ทำการทำสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ คือบอกเจ้า Cameraman ที่นั่งอยู่บนชักโครกนะครับว่าเฮ้ยหยุดเล่น iPad ได้แล้ว เราอยู่ในสงครามนะ อะไรประมาณนี้นะทุกคนบอกว่าไม่ควรไม่ควรทำอะไรอย่างนี้ หลังจากนั้นตัวคาเมล่าที่เล่น iPad อยู่ก็เก็บอย่างเร็วเลยนะทุกคน หลังจากนั้นนะทุกคนเราจะสังเกตได้นะว่าข้างหลังเนี่ยเริ่มทำการยิงปืนแล้วนะทุกคน สังเกตได้ว่าตัวที่โดนยิงเนี่ยจะทำให้ติด stun นะทุกคน หรือว่าแบบหยุดนิ่งเลยอะทุกคนเออประมาณนั้นนะ แล้วก็หลังจากนั้นนะทุกคนตัวคาเมล่าที่นั่งอยู่บนโถชักโครกเนี่ยได้ทำการชี้อะไรบางอย่างนะทุกคน ตากล้องของเราก็จะหันไปนะครับ แล้วก็จะไปเจอกับ Jetpack Skibidi Toilet นะครับที่พุ่งมาด้วยความเร็วนะทุกคน แต่ตากล้องของเราเนี่ยทุกคนได้เอาปืนเดียวกันกับ Cameraman ที่นั่งชักโครกนะครับได้ควักออกมานะครับแล้วก็ทำการยิงนะทุกคนทำให้ Jetpack Skibidi Toilet ตัวนั้นน่ะติด stun เลยนะทุกคนหรือว่าเป็นอัมพาตเลยนะทุกคนคือแบบอยู่นิ่งเลยนะทุกคนเสร็จแล้วนะครับตากล้องของเรานะครับก็จะเอามือไปลูบหน้านะทุกคนเสร็จแล้วก็ตบไปถึงทีนะทุกคนคอแทบหักเลยนะ <laughs> หลังจากนั้นก็ดึงชักโครกนะครับทำให้ Jetpack Skibidi Toilet ตัวเนี้ยตายเลยนะทุกคนเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับตากล้องของเราก็จะ pan ขึ้นไปข้างบนนะครับทำให้เจอ Skibidi Toilet ตัวใหม่นะครับผมขอตั้งชื่อว่า Spider Machine Gun Toilet ก็แล้วกันนะทุกคนเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมีปืนติดข้างล่างด้วยนะแล้วก็เป็นแมงมุมด้วยนะทุกคน แล้วก็เฟรมต่อไปนะครับก็จะมีวัตถุประหลาดนะครับลอยมาจากไหนไม่รู้นะครับไปโดนใส่ตัว Spider Machine Gun นะทุกคนทำให้เจ้าตัวเนี่ยติด stun เลยนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าวัตถุประหลาดนี้นะครับก็โผล่มาตั้งแต่ อี พี ที่ ห้าสิบสาม แล้วนะครับเป็นอาวุธของ Big Camera Man นะทุกคน ก็สำหรับใน อี พี ที่ ห้าสิบสาม นะครับเราก็ยังไม่เห็นนะครับว่าเจ้า เจ้าไม้กระบองเนี่ยทำอะไรได้นะทุกคน แต่ใน อี พี ที่ห้าสิบสี่นะครับก็ได้เฉลยแล้วนะครับว่าเจ้าไม้กระบองเนี่ยเป็นไม้กระบองที่เอาไว้ stun นะทุกคน แต่ผมก็ไปหาข้อมูลมานิดนึงนะทุกคน เจ้าไม้กระบองเนี่ยมีโมเดลที่คล้ายกับอาวุธของ Combine ใน Half-Life สองนะทุกคน ก็ในเกม Half-Life สองเนี่ยมีชื่อว่า Stun Stick นะทุกคน ก็สำหรับในเกม Half-Life สองเนี่ยก็จะเป็นอาวุธที่ Combine ถือนะทุกคนในช่วงต้นเกมนะ ถ้าเราเข้าไปใกล้เจ้า Combine ที่ถืออาวุธนี้นะ แล้วก็มันฟาดเรานะจะทำให้เลือดเราลดเฉยๆนะ แต่ในซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับ มันเป็นไม้กระบองที่เอาไว้ stun นะทุกคน ก็ถือว่าเป็นอาวุธใหม่ของเจ้า Big Cameraman นะทุกคน โอเค หลังจากที่เจ้า Spider Machine Gun นะครับ stun แล้วร่วงลงมาทุกคน Big Cameraman ก็ได้ดึงชักโครกนะครับทำให้เจ้า Spider Machine Gun เนี่ยตายใน อี พี ที่ห้าสิบสี่นะทุกคน ก็ถือว่ามาเร็วไปเร็วอีกตัวนึงนะทุกคน เสร็จแล้วก็ Big Camera ก็จะยกนิ้วโป้งมานะทุกคน หลังจากนั้นนะครับก็จะมีวัตถุประหลาดมาอีกแล้วนะทุกคน พุ่งชนใส่หัวของ Big Cameraman นะครับทำให้ Big Cameraman คนนั้นนะครับหัวขาดเลยนะทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นนะครับตากล้องของเราก็จะหันมาที่เดิมนะทุกคน ก็จะสังเกตได้ว่า Cameraman คนอื่นนะครับก็ยังงงๆอยู่นะทุกคน หลังจากนั้นนะครับวัตถุประหลาดอันเดิมนะครับก็พุ่งชนใส่ Cameraman ที่กำลังงงๆอยู่บนถนนนะทุกคนทำให้หัวขาดตายเกือบหมดเลยนะทุกคน เหลือ Cameraman ที่อยู่ข้างโถส้วมนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีควันดำปรากฏนะครับทุกคนคุ้นๆไหมครับสำหรับควันดำอันนี้ใช่แล้วครับทุกคน คนที่อยู่หลังควันสีดำนั่นคือ ที วี Woman นั่นเองนะทุกคน หลังจากที่โผล่มาครั้งแรกใน อี พี ที่สี่สิบเก้า นะ เธอก็ได้มาปรากฏตัวใน อี พี ที่ห้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ตัวของ ที วี Woman เนี่ยก็ได้ทำหน้าแบบอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้นะทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะครับวัตถุประหลาดนะครับก็ได้พุ่งชนใส่ ที วี Woman นะครับทำให้หัวของเธอเนี่ยกระเด็นไปเลยนะทุกคน แต่ทุกคนยังจำได้ไหมครับว่าใน อี พี ที่สี่สิบเก้า เนี่ยตัวของ ที วี Woman เนี่ยสามารถถอดหัวได้นะทุกคนก็เลยไม่ได้เป็นอะไรมากนะทุกคน แล้วก็หลังจากที่เจ้าวัตถุประหลาดเนี่ยชนใส่หัว ที วี Woman นะทุกคนก็ทำให้หัวของเธอเนี่ยหมุนหมุนหมุนรอบๆเลยนะทุกคนเพื่อตรวจจับหาวัตถุประหลาดอันนี้นะครับที่มีความเร็วสูงนะทุกคน หลังจากนั้นนะครับคลิปก็ได้จะเฉลยนะครับว่าวัตถุประหลาดที่เคลื่อนด้วยความเร็วสูงเนี่ยมาจากตัวอะไรนะทุกคนก็มาจากเจ้า Glitchy Skibidi Toilet นะครับที่ผมเคยไปทำคลิปมาก่อนหน้านี้นะครับว่าผมว่าตัวนี้มันยังไงต้องกลับมาแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวเนี่ยมีพลังทำลายล้างที่สูงมากแล้วก็ความเร็วที่แบบเร็วจนน่าเหลือเชื่อนะทุกคนแต่ ที วี Woman เนี่ยก็สามารถสะกดจิตให้ Glitchy Skibidi Toilet เนี่ยอยู่นิ่งๆได้เลยนะทุกคนสำหรับพลังของ ที วี Woman นะครับก็ได้เฉลยมาอีกพลังหนึ่งนะครับคือพลังที่สี่นะครับคือพลังสะกดจิตเหมือน ที วี Man ปกตินะทุกคนพลังที่หนึ่งของ ที วี Woman ก็จะเป็นพลังที่ฉายรังสีไฟนะทุกคนพลังที่สองนะครับสามารถถอดหัวได้แล้วก็ไปสิงร่างของ Skibidi Toilet นะครับแล้วก็พลังที่สามคือพลังที่วาร์ปได้นะทุกคนแล้วก็พลังที่สี่นะครับคือพลังที่เอาไว้สะกดจิตเหมือนพวก ที วี Man ทั่วไปนะทุกคนก็ถือว่าเธอคนนี้ก็แบบพลังเยอะมากๆนะทุกคนหลังจากนั้นนะครับเจ้า Glitchy Skibidi Toilet เนี่ยก็ได้ stun เลยนะทุกคนแบบอยู่นิ่งๆเลยสะกดจิตให้อยู่นิ่งๆแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะมีลูกดอกปริศนานะครับพุ่งมาใส่หัวของ Glitchy Skibidi Toilet นะครับทำให้ Glitchy Skibidi Toilet เนี่ยน่าจะตายเลยนะทุกคนเพราะว่า มีไฟอะไรไม่รู้สีฟ้าๆนะครับเหมือนจะทำให้เครื่องช็อตด้วยนะทุกคนหลังจากนั้นนะครับ ที วี Woman นะครับก็ได้เอาหัวของตัวเองเนี่ยกลับเข้าร่างของตัวเธอเองนะเสร็จแล้วนะครับตัวเธอก็จะทำหน้าอย่างนี้ด้วยนะ เสร็จแล้วนะครับตากล้องของเราก็จะแพนไปด้านขวานะครับทำให้เห็น White Cameraman นะครับกำลังอยู่ในหุ่นยนต์อยู่นะทุกคนก็ยังไม่รู้ว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะแต่มีอาวุธถึงสี่ชนิดด้วยกันนะทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่เท่มากๆเลยนะครับสำหรับหุ่นยนต์ตัวนี้ก็อาวุธทั้งสี่อย่างเนี่ยซึ่งอาวุธอย่างเดียวที่ผมมั่นใจมากๆเลยนะครับคือพระคืออาวุธที่อยู่ด้านซ้ายบนของตัวหุ่นยนต์นี้นะครับคือปืนพลาสมาที่เอาไว้ฆ่าพวกปรสิต Skibidi Toilet นะครับแล้วก็ปืนด้านขวาเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นปืนอะไรนะแต่ปืนแต่ปืนไอ้ด้านซ้ายล่างของเนี่ยน่าจะเป็นปืนกลนะทุกคนซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถามสามารถทำอะไรได้นะครับแล้วก็ปืนด้านขวาล่างอีกอันนึงนะทุกคนผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำอะไรได้นะทุกคนโอเคก็ต้องรอเฉลยใน อี พี หน้านะครับหรือไม่ก็ อี พี ไหน อี พี ไหนก็ไม่รู้นะทุกคนแต่ก็ผมว่าตัวหุ่นยนต์เนี่ยมาบ่อยแน่นอนนะทุกคนเพราะว่าเจ้า White Cameraman เนี่ยปกติจะอยู่ในแลบใช่ไหมทุกคนแต่ในรอบนี้นะครับได้ออกมาสู้ด้วยนะทุกคนก็ถือว่าน่าจะเป็นการทดลองที่เขาได้สร้างหุ่นยนต์มานะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีเจ้า Helicopter Transport อยู่ด้วยข้างหลังนะครับแล้วก็ลำเลียง Medic Cameraman เนี่ยมาถึงสามคนนะครับน่าจะเป็นคนเก่าของ อี พี ที่ห้าสิบสองนะทุกคนวิ่งมาช่วย Cameraman ที่โดน Grinchy Skibidi Toilet เนี่ยพุ่งชนใส่นะทุกคนเสร็จแล้วนะครับ White Cameraman คนที่ขี่หุ่นยนต์เนี่ยก็ได้ชูนิ้วโป้งมาด้วยทุกคน โอเคก็ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับก็กล้องของเราก็จะ pan กลับมาที่เดิมนะทำให้เห็นว่าเจ้า Cameraman ที่อยู่ข้างโถส้วมเนี่ยหรือว่าเจ้าตัวต้น episode เนี่ยกำลังวิ่งไปกอด ที วี Woman อยู่นะทุกคนแต่ ที วี Woman เนี่ยก็ไม่รอให้ Cameraman คนนั้นวิ่งไปก่อนนะทุกคนก็ได้หายไปนะทุกคนก็เจ้าตัวนี้ก็ <laughs> ก็แห้วอะทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ยช็อตเจอช็อตนี้แล้วกูแบบเออไอ้เหี้ยกูจะเลื่อว่ะ <laughs> ประมาณนี้นะทุกคนโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างนะทุกคนก็ถ้าผมไม่เห็นตัวไหนหรือว่าพูดตรงไหนผิดก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะทุกคนโอเคนี่ก็จะเป็นการจับสังเกตของผมใน อี พี แรกนะครับใน อี พี ที่ห้าสิบสี่นะก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ โอเคก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย